สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกนะครับ วันนี้ผมมีหลวงพ่อพรหมมานะครับ มาแบ่งปันนะครับ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ สวยๆ เลยครับ พร้อมกรอบทองไมคอนนะครับ เนื้อทองแดงครับ สวยๆ เลย หลวงพ่อพรหมนะครับ เปิดอยู่ที่ 650 นะครับ รวมส่ง เก็บเงินปลายทางนะครับ 650 รวมส่งนะครับ เก็บเงินปลายทางครับ นี่แบ่งปันกันไปสะสมนะครับ สวยครับ นี่ครับ ใครสนใจก็โทร 0817816577 นะครับ 0817816577 นะครับ ส่งมาได้เลยครับ เก็บเงินปลายทางครับ ส่งถึงหน้าบ้านท่านเลยนะครับ ใครสนใจก็โทรมาสั่งได้เลยนะครับ สวยๆ เลยครับ นี่ครับ เนื้อสวยครับ ขึ้นคอได้เลยครับ แบ่งปันกันไปสะสมครับ สะสมก็ได้ครับ หลวงพ่อพรหมนะครับ สวยมากครับ เนื้อสวยเลยครับ สวยกริบเลยครับ นี่ครับ หลวงพ่อพรหมสวยๆ วัดช่องแคนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ พี่ๆ น้องๆ พี่ป้าน้าอานะครับ นี่ครับ หลวงพ่อพรหมนะครับ สนใจก็โทรได้เลยนะครับ 0817816577 นะครับ สวัสดีครับ